ไปส่งรอบสุดท้ายสำหรับวันนี้ รอบสุดท้ายก็ยังห่อไม่เสร็จเลย ส่งรอบสุดท้ายวันนี้แล้วนะคะ รอบเช้ารอบหนึ่งรอบสองไปแล้ว รอบสามต้องไปอีกสองคันขอบคุณสำหรับยอดส่งสี่คันวันนี้สองร้อยลูกเบาๆสำหรับลูกค้าที่มารับหน้าร้านมารับได้เหมือนเดิมนะคะจัดส่งทั่วประเทศได้เหมือนเดิมนะคะ ขอบคุณยอดส่งเฉพาะยอดส่งอย่างเดียวสองร้อยลูกขอบคุณค่ะน่าจะเกินด้วยนะพอไม่เสร็จเลยตอนนี้เป็นรอบสุดท้ายนะคะใครยังไม่โอนนะคะด่วนเลย ตอนนี้รอบสุดท้ายแล้ว รอบสุดท้ายจริงๆเพราะว่าสองรอบแรกไปแล้วนะคะพวกภาคเหนือนิ่มนะคะไปหมดแล้วนะคะ อ่า รอบสุดท้ายนะคะจันสว่างมาเก็บตกให้เหมือนเดิม เดี๋ยวจะไปอีกคันนึงนะคะของร้าน คันขาวสองคันคันดำไปแล้ว นะคะลูกค้ามารับหน้าร้านได้จัดส่งได้ทั่วประเทศนะคะ อีกคันหนึ่งเตรียมขึ้นคันนี้ไปก่อนคันแรกเมื่อเช้าไปเรียบร้อยแล้วนะคะเหมือนเดิมเราจัดส่งให้เหมือนเดิมนะคะพี่ทั่วประเทศนะคะใครสงสัยงานไหนนะคะจะเอ่อสอบถามแอดมินได้ตลอดเวลานะคะพี่ ส่งแบบนี้นะ หลายคนยังขอเครดิตร้านอยู่เลยว่าส่งจริงไหม ไปขอเครดิตร้านอยู่นะคะพี่คะส่งจริงเด้อเดรสสไตล์มินิมอล มีประมาณเดรสไหมพรมได้ไหมคะ เดรสไหมพรม เค โอ ซี ค่ะพี่ตอนนี้พร้อมส่งนะคะเดรสไหมพรมมาแล้วจะมีเป็นเดรสด้วยแล้วก็เป็นผ่ากลางคลุมยาวด้วยนะคะสำหรับงานสไตล์มินิมอลนะคะมีทั้งเดรสทั้งเสื้อนะคะสไตล์มินิมอล มารับหน้าร้านได้จะส่งได้ทั่วประเทศนะคะลูกค้าค่ะหน้าร้านเปิดทุกวัน เก้านาฬิกาถึง สิบเก้านาฬิกานะคะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะยอดส่งวันนี้เบาๆเลย รวมสองร้อยลูกแต่ตอนนี้ยอดยังไหลอยู่นะคะลูกค้า นี่ไม่รวมลูกค้าที่มารับหน้าร้านนะคะ ขอบคุณพี่ๆทุกๆท่านเลยวันนี้สี่คันเบาๆขอบคุณค่ะทานพี่แจ็คกี้เดี๋ยวหนูห่อให้ของพี่ทานเห็นไหมยังได้อีกคือเนี่ยตอนนี้เดี๋ยวไปคันนึงใช่ไหม แล้วก็เหลือคันข้างในอีกคันนึงเนี่ยจะเก็บตกรอบสุดท้ายให้คันนี้ของพี่เขาได้เจ็ดสิบลูกนะคะคันสุดท้ายได้เจ็ดสิบลูกสองคันสุดท้ายจะได้ร้อยสี่สิบลูกนะคะพี่ยังไหลได้อีกนะ ยังไหลได้อีกนะคะ สูตร <laughs> สูตรเพิ่งจะลูกค้าพี่จะเพิ่งจะเหมาไปไปเองอ่ะสูตรหนูว่าอาทิตย์หน้ามีลุ้นอีกทีนะคะช่วงนี้งานเอเชียงานเกาหลีงานญี่ปุ่นช้านิดนึงแต่มา มาแน่นอนลมเย็นมาแล้วนะคะพี่ลมเย็นมาแล้ว สนใจงานไหนสอบถามได้นะคะเพราะว่าสินค้าแต่ละรายการราคาไม่เท่ากันบางตัวมีจัดโปรโมชั่นยาวๆไปเลยนะคะ สำหรับลูกค้าที่น่ารักทุกท่านนี่ จะส่งให้ถึงที่ทันเวลาทุกคนจัดส่งได้ ลาวพม่าไปได้หมดนะคะส่งด่วนนะคะเหมาคันส่งเอกชนแบบนี้ส่งวินส่งแก๊ปแท็กซี่ได้ทั้งวันเลยนัดส่งนัดเวลาได้เลยค่ะพี่ ถุงเรามีทั้งสีม่วงสีเขียวนะคะรอบหน้าจะเปลี่ยนสีให้จะได้ไม่เบื่อเนอะไม่ได้ซ้ำกับใครเนาะ อ่ะ หน้าเพจนะคะสอบถามได้นะคะคอตตอนป้ายส้มใกล้มาแล้วค่ะพี่ตอนนี้มีป้ายสีม่วงสวยมากฉ่ำจริงๆอยากจะพาไปทัวร์เหลือเกิน รอดูงานเกาหลีได้เลยค่ะพี่ได้เลย ขออนุญาตนะคะวันนี้ ลูกค้าแน่นมากไม่น่าได้เปิดไลฟ์สดกระสอบผ้าแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้จะจัดการให้หนักๆเลยนะคะ มาไลฟ์สดส่งของให้ดูเพราะว่ายังมีลูกค้าหลายคนยังสงสัยอยู่ส่งจริงหรือเปล่าคะขอเครดิตร้านโอ้ยไม่รู้จะเอาเครดิตให้จากไหนดูไลฟ์สดส่งของเอาเด้อส่งวันนี้ทุกวันนะคะทุกวันจริงๆพยายามจะไลฟ์ให้บ่อยๆนะคะ ขึ้นของให้อย่างนี้ทุกวันนะคะ คันหนึ่งไปไม่ทันแน่นอนไอ้ไม่หมดแน่นอนได้ป้ายม่วงเดี๋ยวหนูถ่ายให้ดีกว่า อ่ะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะลูกค้า ขอบคุณขอบคุณทุกๆท่านเดี๋ยวหนูรีวิวงานใหม่ๆให้เนาะงานเข้ามาเพียบลงทุกวันเมื่อเช้าก็ไม่ทันได้โพสเลยลงอีก วันละร้อยสองร้อยลูกฉ่ำๆเลยนะคะลูกค้าค่ะขอบคุณมากค่ะขอบคุณพี่ๆทุกท่านขอบคุณค่ะ